กระแสหมอนทองเยอะมากเลยเชียร์ชัยนาทและกลัวน้องชัยนาทน้อยใจ ดีทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ว่าที่เหลือมันเป็นเรื่องของโชคชะตา แล้วก็ไม่ควรเอามาแขวะกัน เพราะว่าสิ่งที่น้องเขาทำมันเป็นการพัฒนาวงการกีฬา บวกกับว่าน้องเป็นแค่เยาวชนนะครับ คุณมองย้อนกลับไปวันที่คุณอายุสิบห้าสิบหกอ่ะยังไม่รู้เรื่องเลยเลย สมัยก่อนอ่ะคุณเคยดูเดอะสตาร์ไหม คุณบี้สุกฤษฎิ์เนี่ยได้รองแชมป์นะแต่ดังกว่าแชมป์คุณโตโน่ก็เป็นรองแชมป์ดังกว่าแชมป์ใช่ไหมบางคนเรียนจบเกียรตินิยมตกงานเยอะแยะไป บางคนตอนมัธยมหล่อมากสวยมากเลย เรียนจบไปทำงงทำงานกลายเป็นว่าไอ้พวกที่ไม่สวยไม่หล่อพัฒนาตัวเองจนดูดี แล้วก็สวยหล่อดังก็เยอะแยะไปครับ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตที่ผ่านไปข้างหน้า แล้วยังไม่ต้องพูดถึงราศีนะ บางคนเกิดราศีกันย์พิจิก มีนไอ้พวกกลุ่มลูกเมียน้อยต้องต้องเจออะไรตั้งเยอะแยะที่จะทำอะไรแล้วก็ไม่สุดติดขัด หรือว่าอย่างกลุ่มเมษมังกรสิงห์ที่มันต้องต้องไปทะเลาะกับโค้ชกับเจ้านายกับอะไรอีกที่มันจะต้องเจอมากมาย หรือจะเป็นกลุ่มกลุ่มกรกฎธนูที่ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จยังไงก็ต้องมาแบกพ่อแม่ครอบครัวแทนที่จะดีก็ยังต้องเหนื่อยอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าให้เขาเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาได้เรียนรู้โลกใบนี้เท่านั้นเองนะครับผมเขาจะได้มีประสบการณ์รู้จักเสียใจรู้จักดีใจชัยนาทเขาก็เคยแพ้มาก่อนนะครับตอนนี้มาแจกนะครับเป็นตุ๊กตาที่อาจารย์ลักษณ์ท่านปลุกเสกแล้วก็ผมซื้อมาจากทันทีแล้วก็มาแจกให้ ก็ ส่งไปให้ เอฟ ซี ที่เขาได้เขาเกิดชัยนาทพอดีมียอดไลค์สูงสุดนะครับโชคชะตาคือเรื่องที่ต้องเรียนรู้หนทางให้ชีวิตนะอีกยาวไกลอย่าลืมศึกษาธรรมะ และเป็นคนดีในทุกๆวันครับผม